โอ้ เอายกโชว์หน่อย โอ้ตัวนี้เกือบโลนี่ปลานิลยาย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
<laughs> นี่ โอ้ปลากายตัวนี้
ปลากายครับปลากายอันนี้ปลานิล เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ
ปัก <laughs>
ไหน
นี่ มันลึกอยู่มันหลุมอยู่นี่มั้งอยู่หลายตัวเปล่า งมดูนี่ทางนี้ก็มีปลาไอ้นี่
ไหน
นี่ก็ปลาทั้งนั้น เราสู้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ ต้องหนุ่มๆพวกนี้
เห็นนะไม่ได้เหยียบนะ
เดี๋ยวก็ทำที่บ้านเนี่ย ก็หยุดกันก็เลยบอกเอามา เอาปลาไปกิน
ทำที่บ้านป้าตาเหรอ
ครับ
อ๋อที่ไปส่งปูนแบกนั่นแบกเนี่ยนะ
นี่ก็จองไว้อยู่คนสองคนมาช่วยกันตัดยงตัดหญ้าดูที่ดูทาง เขาก็บอกมามามา มันเบื่อกันไงอยู่แต่ในเมือง
ใช่
เพราะว่าพ่อตาไม่ได้ให้ทำทุกวันแล้วนะ ทำจันทร์พุธศุกร์ เพราะไม่มีงานหมูตายหมดเลยไม่มีใครเลี้ยงหมูเลย
เออ
ยังไม่เจอ
เลี้ยงตอนนี้ได้เฉพาะฟาร์มไก่ตอนนี้
ฟาร์มไก่ เอาวัตถุดิบก็ขายน้อยลงตอนนี้
ขายน้อยลงคนก็เลย คุยกันว่าจะออกหรือจะทำงานแบบสลับเขาเลือกทำงานแบบสลับ
เออ
ก็เลยเอาก็เลี้ยงต่อ คราวนี้ใครที่แบบขาดอาจจะยังอยากได้อยู่บ้างก็จะเอามาที่นี่
เออ
มาช่วยตัดหญ้าดูที่ดูทางอะไรพวกนี้ เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันผมทำคนเดียวก็ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก
แต่สองคนเดินเล่นสนุกสนุก
<laughs> ใช่
มันก็ยังได้มีเนาะ
เออ เช้านี่สองจิตสองใจอยู่ด้วยนี่พอทีจานไปเดี๋ยวผมยังปวดขาวานนี่นั่นก็จะสูบน้ำใส่จะดันไปอันนู้นหน่อย
ไอตัวนี้เหรอ
เดี๋ยว เออ
หรือเอาตัวใหญ่เอาตัวนี้เหรอ
เอาตัวนี้แล้วตัวนั้นมันตัวใหญ่มัน
เหรอ ไม่ถึงใช่ไหม
ถึงแต่ขี้เกียจมันมาตัวใหญ่
เดี๋ยวเสร็จแล้วแป๊บเดียว
แต่ตัวใหญ่ ไม่ต้องไอ้นี่เดี๋ยวเย็นเถอะเดี๋ยวขอดได้
<laughs> เอาขอดอีกสักหน่อยเนาะ
พอเย็นๆแล้วเดี๋ยวถึง
ค่อยว่ากัน
เออ
ลุงบอกแล้วกันพวกนี้เขาก็มาพรุ่งนี้ก็มา
เอาไว้ที่เก่า พรุ่งนี้สวิตอีกไหมอ่ะ
ไม่เนี่ยมันไม่จบแล้วเนี่ยไม่หมดเลยเนี่ยไอชงไอช่อน น่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้น พอเขาเจออยู่นะมันหนีมือไป
ปลา
กระลิ
อ้าวตอนเย็นก็มีปลาทาเกลือมีหนึ่งเมนูแล้ว
มีแล้วครับ
โทรไปบอกเลยมีหนึ่งห่อพัก
เดี๋ยวเอาเพิ่มอีก
จิ้มซีฟู้ด อย่าลืมใส่ถั่ว ตัด เยอะๆหน่อยล่ะมันถึงอร่อย
เจอไหมนะกุ้งปลาช่อน
ไม่เจอเลยปลาช่อน
ที่ว่าตัวใหญ่นะ
มันนี่อยู่นี่แหละไอ้มันลากไอ้เนี่ยมันป่าบัว
เราไม่ได้เดินไปถึงโน่นมันอยู่รากบัว
เออ
ต้องเดินหลายๆคนจะได้ไม่น่ากลัว
โอ้เดินมันก็ไม่มีนั่นหรอกมันแค่เราเหยียบระหว่างไม่ถูกชนตัวมันก็ไม่ขึ้นแล้ว เลนมันเยอะ พรุ่งนี้ถ้ามันมีอยู่กับพรุ่งนี้ขึ้นอีก
ไหวไหมปลานะเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ก่อนไหม
อันไหนครับ
มันหนัก
อ๋อนั่นนะ
เอาให้หมดทุกตัวจะได้ปล่อยใหม่
เดี๋ยวจะได้ลงกล้ามกรามซะหน่อย
กำกามต้อง เก็บบัวมันต้องเก็บไอ้นี่รากบัวเลยอ่ะ ถอนแล้วก็หอบ ขึ้น ตัดขอบให้ดี
ต้องแห้งจริงๆแหละ
เออ เอากำกามมาใส่ ชำมันไปเลยไม่ดีเนอะ
ฮะ
ทำไปเลยไปเอาลูกมาชำเลยอ่ะ
มีแล้วมีคนชำแล้ว
เลออ๋ออย่างนั้นก็ดีซื้อกิโลมาเลย
ตามครับ
ขึ้นยากนะตรงนั้น
เลนมันไหล โอ้ตองเยอะเว้ย ตองแล้ว
มันมาลึกอยู่ตรงนี้ แต่ตัวไม่ใช่ตัวเนี่ยไอ้ช่อนมันจะซ่อนอยู่แถวๆหญ้าเนี่ยมันจะเอาหญ้า
เดี๋ยวลูกปลา
ทำเค็ม กรอบๆถ้าบางคนเขาก็นี่นะทุบหัวแล้วก็ย่าง ย่างก็ตำป่นก็อร่อยนะ ย่างแล้วก็เอามะม่วงใส่อะไรใส่ทำเหมือนกับลาบอ่ะ เพราะว่าปลาตองก้างมันเยอะมันต้องสับๆแล้วก็ตำ อร่อย ถ้ามีเครื่องไอ้นี่เอาไป ทอดมันก็ดี แต่มันต้องใช้เครื่อง ปั่นเนอะ ถ้าไม่ใช่เครื่องปั่นมัน
เต็มเลยปลาตอง
เยอะปลาตอง ตองเยอะเลยอะ เครื่องกระท่อนี่ไล่กันเลย เครื่องแรงมันน้อย ต้องให้ เครื่องใหญ่ๆหน่อยใส่วิน5
โอ้อันนี้ก็ ปลาช่อนหมกแล้ว
อ้าวแล้วอยู่นี่ไม่เห็นเอาไป แช่น้ำล่ะ โอ้ไม่ตายหมดแล้วเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ทำเค็มกันไม่ไหวอีก
จ่ายนั้นมาพี่กุ้งจ่ายนั้นแล้วยกขึ้นมา แล้วดูเขาเดินไปนู่นแบบผ่านขึ้นมา
<laughs> เนี่ยปลาช่อนต้องมีอ่ะมันต้องอยู่ในเนี่ย
ชอนเจอตัวเล็ก
มัน ต้อง
เรามันลุยไอ้นี่ไม่ไหวเนี่ยไอ้ก้านบัว มันมี หนาม
โหหนูรอเป็นแผลเป็นทางนั่นน่ะ
เออแสบขาหมดละ
ลื้อขึ้นลื้อขึ้นนี่เนี่ย
ตรงนู้นละเลนมันเยอะด้วย
โหปลา
ลงไปเลยแค่นี้
อืม
โดนปลาช่อนตรงนู้นน่ะหาไม่เจอเนี่ย ตรงนี้
เอ้ย
อะไร สวิงแห
แช่ท้องนาไว้ก่อนอันนี้
เห็นไหม
ไอ้
เดี๋ยวดู ปล่อยน้ำเอาไว้คืนหนึ่งอ่ะรู้เลย โอ้โหปลาตอง
สองเทียบเลย
ปลาตองมัน
พักเหนื่อยพักเหนื่อย
<laughs>
หัก หัก ใช่ใช่ใช่
รถ โอ้
อันนี้ถอดเลยมัน
มีติดแต่ขอดน้ำแล้วดิ ไอ้เครื่องยังน้อยขอดก่อน เดี๋ยวน้ำมารวมหลุมเยอะ
ครับผม
ตองปลาฉลาดเลยเยอะ แต่ปลากายไม่มีมั้ง
จอกจอกกระบวนเยอะด้วย
ฮะ
จอกจอกกระบวนเยอะ
เออ
นี่
ฮะ
จะไม่เห็นมีวีโอเลยอ่ะ
นี่ไงวิดีโอ หาถ่ายอยู่ หาถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวค่อยเข้าดูช่องของน้าเขา
เออบอกดู จับปลากัน อย่างสนุกสนานเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนมาด้วยอีก
<laughs> โอเค นี่นะ นะ จะมืออาชีพเลยอ่ะ
จับปลา ดีนะมืออาชีพนี่
นั่นๆตัวนี้ ตรงไว้ช่อน
ธรรมดา ถ้าคนแถวบ้านแถวนี้ไม่ค่อยลงหรอก
เฮ้ยตัวใหญ่น่ะ
นี่ไม่ใช่คนอีสานครับ คนอีสานทั้งนั้นเลย
คนนี้ <laughs> เนี่ยตวงช่อน
เนี่ยช่อน
คนแถวทางนู้นจะชอบดีจับปลาตัวเล็กตัวน้อยปลากระโดงกระดีจับหมดว้ายนี่ คนแถวบ้านเจอขนาดนี้ไปแล้ว อยู่อีสานจังหวัดอะไรนี่
อยู่ศรีเกษครับ
ศรีสะเกษโอ้
ครับผม
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษคนกันเอง
อ้าวไม่มีได้ไง ก็วิดีโอดิ บันทึกเก๋มันติ๊ก
ชอบหาปลาชอบหาปลา
เออ แถวนู้นก็ชอบหาปลาชอบจับชอบอะไรถ้ามาอยู่แถวนี้จ้าง ท่อไปวิทย์เรื่อยไปวิทย์ไอ้ท่อพญานาค บ้านเอาไปวิทย์
อยู่นี่ อยู่นี่ผมตะเวนหาหมดแหละ
จับปลา
ใช่ครับผม
ว่ามันเข้าช่องไหน
แต่แถวนี้ยังพอ
เขาช่องนี้นะเขาช่องน้าก่อน ช่องอะไรครับ
ค้นหาดิค้นหาทิศกลาง
จิตกลาง
เฟซบุ๊กเหรอ
YouTube
YouTube เดี๋ยวไม่ได้ดูการจับปลาแล้วเนี่ย
ใช่ อยู่จับปลาต้องพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวต้องเอาไปลงก่อนคืนนี้ พรุ่งนี้ได้ดูอ่ะเราต้องถ่ายก่อนซึ่งเอาไปลงเข้าช่องเอาลง
ใช่ครับ
ดูวิดีโอ
พิกาเหรอ
ทิศกลางกลอางอกลางเนี่ย
รออ่างอกลาง รอ
ถ้ามาเช้าเนี่ยได้ดูการทำกับข้าวด้วยกับข้าวกลางสวน <laughs> กับข้าวกินกลางสวน
เจอไหม
เดี๋ยวป่ะ
ผิดอักขระมา
เดี๋ยวให้นะ
เออ
โอ้ย
เนื้อยังไม
อีกหลุดอี่กหลุดมืออีก
<laughs> ล้างดูสิมันยังไม่ นั่นเลยไม่ใช่เหรอ
ยังแล้ว
เออ
เนี่ย
แหมเนี่ยเผาได้โอ้ตัวใหญ่ อย่างนี้ต้องไปยืมหม้อวัดมายืมกระทะวัดมาทอดแล้ว ตัวใหญ่
ไซโลครับไซโล
ไซโล เออ
ไซโลไซนี้ไซโล
แม่จะทิ้งไม่ได้แต่มันผอมเนาะมันไม่ได้กินอันนี้
มันไม่ได้สดๆไม่ตามโผเลยวะ
โอ้โหเยอะเนี่ยปลาพวกนี้ทำเค็มแดดเดียวแดดดีๆนู่นน่ะนู่นน่ะข้างหน้านู่นน่ะโดดอยู่ นู่นน่ะตรงปลาบัว
ปลาตองเยอะปลาตองเยอะเลย
จับไม่หมดแล้วเพราะว่าบ่อเดี๋ยวก็ ฉีดยาแล้ว ล้างบ่อสักทีเอง ช่อนน้อยหน่อยช่อนไปไหนหมดวะไอ้ช่อน
ไม่เยอะปลาตัวใหญ่
ฮะ
ปลาตัวใหญ่เลยไม่ค่อยเยอะ
ได้นินเยอะไหม
ไม่เยอะ20-30 โลเอง
ไอ้นินนะโอ้20-30 ตัวก็เยอะแล้ว
โล
เออ เยอะแล้วขนาดนั้น
เยอะแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ปล่อยเนาะ
ไม่ได้ปล่อยอะไร
เป็นเรื่องเป็นราว
เนี่ยทางนี้ก็ปลาตองเนี่ย
ไหน
โอ้ปลาตองเยอะนี่ทาง
ครับ
ปล่อย
กล้องนี่มันชัดขนาดนี้เลยเหรอ
ชัด
อ๋อ
ตัวไม่ใช่ถูกๆ
เหรอเท่าไหร่เนี่ย5-7,000
บ้า กล้องอันนี้5-6-7 พันก็ดี
เป็นหมื่นเลยเหรอ
เนี่ย GoPro 9เนี่ยอย่าลืมว่าเนี่ยลดช่วงลดราคา13,000 กว่านะ
โอ้
เออเนี่ยเราคุยกันอย่างเงี้ยมันเข้าหมดแหละ
อ๋อดีจัง
เออมันบันทึกเสียงมันอะไรได้หมดเนี่ย
เราไปโพสต์ได้เนาะ
เราต้องไปโหลดเข้าโทรศัพท์อีก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมใส่น้ำให้เต็มไปเลย
เออเลี้ยงปลาไว้
ได้กินหมด
พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ปลาที่จับ ได้มาเมื่อนี้ ก็ได้บ่น้อยเด้ตัวใหญ่ๆดีคือกันละปลาตัวปลานิลก็ตัวละเป็นโล ปลาฉลาดกันหลาย ตัวสวยๆเจ้าของเพิ่นเอามาให้กินนี่ ไปถ่ายเอาบ่ได้ลงจับกับเพิ่นหรอกเพิ่นยืมท่อไปสระกันเลยเพิ่นเอามาให้ นี่ละ ตัวสวยๆปลานิลก็ตัว ใหญ่ลายเป็นงูสิงเลยเพิ่น ปลานิล พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดูพุ่นนะจับกัน ได้โตขนาดนี้ละปลานิลนี่ ตัวสวยดีเด็ดละปลาตองปลาอย่างนี้ ตัวยังบ่ตายเลย เดี๋ยวล่างสิเอาเฮ็ดอย่างดีปลาตองนี่ ล่างแล้วก็ ปลานิลก็จักจะเอาเฮ็ดอย่างดี ปลาตองปลานิลปลานิล3ตัวตัวนึงก็ผอม อีกตัวก็ใหญ่อยู่ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าลืมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อได้สร้างคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ